สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์หรือมาอัปเดตข้อมูลใหม่อีกครั้งนะคะ โดยการเพิ่มรายละเอียดในการบรรยายเกี่ยวกับการทำสวนแบบผสมผสานแบบอินทรีย์ออร์แกนิกปลอดสาร 100% สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแชร์ในเรื่องของการปลูกหัวไชเท้าค่ะ เราได้มีการนำเมล็ดพันธุ์หัวไชเท้านะคะ มาโรยไว้ตรงกระถางหนึ่งกระถาง เมื่อโตมาเป็นพันธุ์กล้านะคะ เราก็แยกออกมาเป็นอย่างละหนึ่งกระถางตามในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราดูแลนะคะ เราก็จะต้องมีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ไล่แมลงด้วยน้ำส้มควันไม้ ผักสลัดเราก็ทำวิธีเดียวกันกับหัวไชเท้าเลยค่ะ นี่ก็คือผลโดยรวมนะคะของการทำสวนผักไว้กินเอง ในการทำหัวไชเท้า แล้วก็พริก แล้วก็ผักสลัดค่ะ